กศน.อำเภอศรีเมืองใหม่ มีบุคลากร 24 คน จำนวนนักศึกษาลงทะเบียนภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 1,493 คน จำนวนนักศึกษาเข้าสอบปลายภาค ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 ร้อยละ 76.66 กศน.อำเภอโขงเจียม มีบุคลากร 12 คน จำนวนนักศึกษาลงทะเบียนภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 619 คน จำนวนนักศึกษาเข้าสอบปลายภาค ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 ร้อยละ 71.25 กศน.อำเภอสิรินธรมีบุคลากร 21 คน จำนวนนักศึกษาลงทะเบียน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 1,128 คน จำนวนนักศึกษาเข้าสอบปลายภาค ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 ร้อยละ 72.78 กศน.อำเภอพิบูลมังสาหาร มีบุคลากร 26 คน จำนวนนักศึกษาลงทะเบียน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 1,246 คน จำนวนนักศึกษาเข้าสอบปลายภาค ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 ร้อยละ 87.93 กศน.อำเภอบุณฑริก มีบุคลากร 19 คน จำนวนนักศึกษาลงทะเบียน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 1,253 คน จำนวนนักศึกษาเข้าสอบปลายภาค ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 ร้อยละ 77.49 การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด -19 ของกศน.อบ3ได้นำรูปแบบตามแนวทางของสำนักงานกศน.จังหวัดอุบลราชธานีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนตามแนวทางของกระทรวงศึกษาธิการดังนี้ 1. ประเมินตนเองเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนรองรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ตามเกณฑ์ผ่านระบบ Thai Stop COVID Plus กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข 2. สถานศึกษาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด -19 และนโยบายการจัดการเรียนการสอนให้บุคลากรนักศึกษาและผู้บริการได้ทราบและเข้าใจ ทั้งนี้ได้ดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง 3. รณรงค์เชิญชวนให้นักศึกษาและผู้ปกครองฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิต้านทานและยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 4. สถานศึกษาในกศน.อบ3เตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนดำเนินการดังนี้ 4.1 สำรวจข้อมูลผู้เรียนในการจัดการเรียนการสอนทั้ง 5 รูปแบบของแต่ละคน ซึ่งเป็นแนวทางที่กศน.อบ3ได้ปฏิบัติเหมือนกัน 4.2 การจัดเตรียมความพร้อมของครูเพื่อให้สามารถจัดการเรียนการสอนได้ทั้ง 5 รูปแบบตามแนวทางของสำนักงานกศน.จังหวัดอุบลราชธานี 5 รูปแบบมีดังต่อไปนี้ 1. การจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ เป็นการจัดการเรียนการสอนแบบพบกลุ่มในกศน.ตำบลซึ่งเป็นการรวมกลุ่มขนาดเล็กเว้นระยะห่างสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาโควิด -19 ซึ่งเป็นแนวทางที่กศน.อบ3ได้ปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง 2. การจัดการเรียนการสอนแบบ on air เป็นการจัดการเรียนการสอนผ่านเครือข่ายสถานีโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ ETV กศน.อบ3จัดให้นักศึกษารับชมรายการโทรทัศน์โดยผ่านโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเพื่อเป็นการป้องกันสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด -19 ครูกศน.ตำบลครูสรช.จะส่งลิงก์รายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษา เพื่อเพิ่มพูนองค์ความรู้ให้กับนักศึกษากศน.ของเรา เพื่อให้นักศึกษาเข้าไปดูและเรียนรู้ด้วยตนเอง สะดวกในการเรียนรู้ สามารถเรียนได้ทุกที่และเวลาว่างสำหรับนักศึกษาที่ทำงานประจำ 3. การจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ เป็นการจัดการเรียนการสอนผ่านอินเทอร์เน็ต ซึ่งผู้บริหารสถานศึกษา ครูกศน.ตำบล และบุคลากรทางการศึกษา ร่วมกันพัฒนาบทเรียนออนไลน์ ผ่าน Google Classroom โปรแกรม Microsoft Teams กศน.อบ3ได้พัฒนาบทเรียนออนไลน์ โดยใช้ Google Classroom ในการจัดการเรียนการสอนกับนักศึกษา มอบใบงาน ทำแบบทดสอบส่งครู อีกโปรแกรมหนึ่งที่ใช้คือ Microsoft Teams ที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอน สนทนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้การสอนแบบออนไลน์ 4. การจัดการเรียนการสอนแบบ On Demand การจัดการเรียนการสอนผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ โดยเรียนผ่านอินเทอร์เน็ต ซึ่งผู้บริหารสถานศึกษา ครูกศน.และบุคลากรทางการศึกษา ร่วมกันพัฒนาบทเรียนผ่านนวัตกรรม QR Code เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ผ่านแอป Line Facebook ปัจจุบันในยุค Thailand 4G อินเทอร์เน็ตและสมาร์ทโฟนเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันมากขึ้น กศน.อบ3จึงนำเอานวัตกรรมสร้าง QR Code เป็นสื่อในการเรียนการสอนให้แก่นักศึกษา 5. การจัดการเรียนการสอนแบบ On Hand เป็นการจัดการเรียนการสอนที่บ้าน ครูจะนำเอาสื่อไปมอบให้นักศึกษาถึงบ้าน เป็นอีกหนึ่งแนวทางสำหรับนักศึกษาที่ไม่มีโทรศัพท์ และไม่สามารถใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอนทั้ง 4 รูปแบบได้ การจัดการเรียนการสอนสถานศึกษากศน.อบ3ได้เน้นฝ่ายบุคลากร ให้ดำเนินการตามมาตรการปลอดภัย 6 มาตรการหลัก DMHTRC และ 6 มาตรการเสริม SSETCQ ผลการขับเคลื่อนดังกล่าวทำให้ขณะนี้สถานศึกษาปลอดจากเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด-19 ติดต่อกันตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 2564 เป็นเวลา 117 วัน การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการพัฒนาทักษะชีวิตเพื่อส่งเสริมการดูแลสุขภาพอนามัยของคนในชุมชน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด-19 โครงการเสริมสร้างสุขภาวะอนามัยห่างไกลโรค โครงการเสริมสร้างความรู้สู่ปัญหายาเสพติดและภัยคุกคามในรูปแบบใหม่ การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาชุมชน โครงการประวัติศาสตร์ชาติไทยและบุญคุณพระมหากษัตริย์ไทย โครงการพัฒนาเกษตรธรรมชาติ MOA สู่การพัฒนาสังคมและชุมชนที่ยั่งยืน โครงการพัฒนาสังคมชุมชนเพื่อป้องกันการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 19 โครงการพัฒนาเกษตรธรรมชาติ MOA สู่การพัฒนาสังคมและชุมชนที่ยั่งยืน การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน 1 อำเภอ 1 อาชีพ การเลี้ยงปูนา การทำสวนหย่อม โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง การทำน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง การทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ การทำพรมเช็ดเท้า โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนชั้นเรียน 31 ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรช่างเชื่อม หลักสูตรช่างทาสี หลักสูตรช่างปูน การจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการโคกหนองนาโมเดล โครงการถอดบทเรียนการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่มาใช้ในการดำเนินชีวิต โครงการถอดบทเรียนการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่มาใช้ในการดำเนินชีวิต การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมห้องสมุดชาวตลาด นวัตกรรมส่งเสริมการอ่านกรับบุ๊ก กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน โครงการอ่านสร้างสุข กิจกรรมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ อยู่ที่ไหนก็อ่านได้ Best Practice กศน.อำเภอศรีเมืองใหม่ การแปรรูปผลิตภัณฑ์น้ำมันเบอร์รี่ ศูนย์เศรษฐกิจพอเพียง สืบสานตำนานควาย Best Practice กศน.อำเภอโขงเจียม สถานศึกษาคุณธรรม ได้รับการประเมินเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบ Best Practice กศน.อำเภอสิรินธร ผลิตภัณฑ์ปลาแก้วสามรส ได้รับรางวัลการคัดเลือกผลิตภัณฑ์บริการพรีเมียม ระดับกลุ่มสำนักงานกศน.จังหวัด กลุ่มสามเหลี่ยมมรกต Best Practice กศน.อำเภอพิบูล การพัฒนาแนวทาง การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้น พร้อมมีการติดตามนักศึกษาเข้าสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียน Best Practice กศน.อำเภอบุณฑริก ผลิตภัณฑ์การสานหวด ตามนโยบายของสำนักงานกศน.จังหวัดอุบลราชธานี ให้สถานศึกษาทุกแห่ง ห้องสมุดประชาชนอำเภอ กศน.ตำบล จัดทำแปลงปลูกพืชสมุนไพร ฟ้าทะลายโจร กระชาย ขมิ้น และสมุนไพรอื่นๆ เพื่อเป็นแบบอย่างให้นักศึกษาและประชาชนทั่วไป ปลูกสมุนไพรไว้บริโภค เพื่อต้านโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา กศน.อบ3ได้ดำเนินการปลูกกระชาย ขมิ้น ฟ้าทะลายโจร และพืชสมุนไพรอื่นๆ ภายในกศน.อบ3เพื่อแจกจ่ายให้ประชาชนได้อย่างทั่วถึง